บิเดียอยู่ไหน เอาว่าอีใส่ บิเดีย เอา มาช้อปปิ้งอะไรมาคานอยู่ตรงนี้ อายเขาไหมนั่น มานี่เลย ไป <laughs> จะไปเลือกเองเหรอก็มานี่ บิเดียก็มาเฮีย พามาซื้อเสื้อแล้วจะ ดัน มาคันอะไรในร้านเขาลูกป้าป้าป้าอายเขา มามามา ก็มา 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 มาหนูจะไปไหน มา อายเขาหน่อย บิเดียเอ้ย
Hé, maar mevrouw, wat zeg je voor leuk?
สิ ได้
Zo'n jasje.
See yourself?
Die ik thuis ook heb. Die zwarte, alleen...
Zit jij nou in de spiegel te kijken?
Ja, en dan vind ik hem nou niet meer.
เห็นตัวเองไหม เห็นตัวเองไหม Mooi hè? Papa. ฮัลโหล ไปลูกไป นั่นสเปนเจีย ไปเราไปเลือกเสื้อปะไปไหมเอาไปทิ้งทำไมสกปรก โอ้ยเนาะ พามาซื้อเสื้อนั่นนี่บิเดีย อายเขาบ่นี่อยากอายเขาบ่นี่คนเต็มเลยนี่บิเดียคนเต็มเลย ไม่ยอมนั่งนะคะไม่ยอมนั่งรถนะคะคานรอบ ร้านเลย <laughs> บิเดียเอาไหมนี่เอาไหมนี่ จะเข้าไปทำไมหนูจะเข้าไปทำไมบิเดีย ออกมาป๊าป๊าปักโส น้องบิเดียไม่ยอมนอนเลยค่ะ ลงจากรถได้คลานรอบร้านเลย <laughs> ป้าป้าลูกป้า มามามาพอละ อ่ะไปไปจะพากลับบ้านแล้วอายเขาแล้วปะ คนมองเต็มเลยมะ บิเดียพอแล้วลูกพอแล้ว มา พอแล้ว ลูก ป๊าป๊าเซวิวนี่จ้ะ ก้มจะปักกัน ไปไหน บิเดียก็มา เฮ้ย มานี่มามามา ป้าป้าป้าจะพากลับบ้านแล้ว ป้าปักโส
Kom, zal ik je pakken? Bidia? Pak, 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 pak. Langzaam.
ขึ้นรถเลยบิเดียขึ้นรถเลย โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
Kom maar.
นี่จะบรรยากาศในร้านเนาะ พาบิเดียมาหาซื้อเสื้อผ้าค่ะ Genoeg พอแล้วลูก พอลูก บิเดียเอ้ย
Kom maar. Bidia.
จะเอ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล บิเดีย
Daar is ook dorst.
Ja.
Even schoonmaken.
Ja. ร้านเขาสะอาดหมดแล้ว Pak ze hoor,
Kom maar, Bidia.
พอแล้ว เออ เดี๋ยว ไม่ต้องไอ้นี่นะบิเดีย